ก็หลังจากที่ไม่ได้จับดินสอจริงๆ มาเป็นเวลานานมากๆ นะครับผม วาดแต่ใน iPad นะครับผม จับแต่ Apple Pencil นะ <laughs> มา นี่คืออยากวาดวงกลมมาเป็นไงล่ะ <laughs> จวดเข้าไป กลมกิ๊กทีเนี้ย <laughs> เอาละครับพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยขีดค่อยเขี่ยไปทีละเส้นทีละส่วนนะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ เป็นการร่างเส้นเค้าโครงไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงหมึกดำนะครับ ครับผมก็มาถึงขั้นตอนการตัดเส้นลงเส้นแสงเงาด้วยปากกาสีดำแล้วนะครับผม ต้องค่อยๆขีดค่อยๆเขี่ยกันไปทีละเส้นละเส้นกันเลยทีเดียวเชียวละนะจ๊ะ ที่ผมวาดนี่ผมวาดในผืนผ้านะครับ ไม่ใช้กระดาษนะจ๊ะ ความลำบากมันอยู่ตรงที่ว่าหัวปากกามันจะไปสะดุดกับรอยของผ้านะครับ ผ้าที่มันมี texture สากๆอะไรประมาณนั้น แล้วหมึกปากกาจะไม่ค่อยติดนะจ๊ะ จริงๆมันต้องใช้สีระบายแหละ แต่ผมอยากเล่นลายเส้นซะมากกว่านะครับผม โชว์ลายเส้นเล่นแสงเงาด้วยปากกาสีดำด้ามเดียว ฝากรับชมตอนต่อไปด้วยเด้อจ้ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการวาดของผมนะครับ ก็ทำให้พื้นหลังมันดูมีอะไรอะไรสักหน่อยหนึ่ง มันจะได้ไม่โล่งจนเกินไปนะครับ ผมก็ได้ทำการไล่เงาพื้นหลังนะครับผม ตกแต่งก้อนเมฆอีกนิดหน่อยนะครับ มันจะลำบากหน่อยก็วาดด้วยแล้วก็ถ่ายด้วยนี่แหละ <laughs> และแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม พญานาคของผมนี่ไง เป็นไงแล้ว <laughs> ร้อยวันพันปีนานๆทีจะได้จับปากกาจริงๆ จับดินสอจริงๆนะครับผม วาดลงบนผืนผ้ามันก็จะลำบากลำบากหน่อยประมาณนี้ <laughs> ปกติออกแบบลายเสื้อผมก็วาดทุกวันอยู่แล้วนะครับผม แต่ feel มันจะคนละแบบกันเลย อันนี้ปากกาจริงๆ ลงบนผืนผ้าจริงๆ เป็นยังไงแล้ว <laughs> ฝากรับชมผลงานผมไปเรื่อยๆด้วยเด้อจ้า
By พี่ไทด์ ลายไทย